เรียกได้ว่าหลังจากเกิดดราม่ามหากาพย์ยืมของ หกสิบสอง ล้านบาทแล้วไม่ยอมคืน ดิวอริสราก็ออกมายอมรับและเดินหน้าหาเงินใช้หนี้แบบไม่พัก ทั้งขายของแบรนด์เนมสุดรัก เซ้งร้านทำเล็บอีก ทั้งยังผันตัวมาเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ โดยทำการไลฟ์สดขายของ ซึ่งทางด้านแฟนคลับก็ยังให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ล่าสุดดิวได้โพสต์สตอรี่ถึงการไลฟ์สดขายของเมื่อคืนว่า ก่อนอื่นดิวต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามา support และให้กำลังใจโดยการสนับสนุนทุกๆยอดซื้อคือกำลังใจให้กันจริงๆ ขอขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งจากใจนะคะ ทุกยอดซื้อทุกหัวใจทุกแชร์ ทุกของขวัญมันคือกำลังใจให้กันจริง และต้องขอโทษที่วันนี้ต้องลงไลฟ์ในครั้งแรก และต้องขึ้นใหม่เพราะความที่เป็นมือใหม่จริงๆ และขอบคุณทุกคนที่ติดตามตั้งแต่ไลฟ์แรกมาจนถึงไลฟ์ที่สอง คอยช่วยอยู่ช่วยเชียร์จนทำให้ยอดจากไลฟ์แรกและไลฟ์ที่สองแตะล้านเป็นครั้งที่สองในการไลฟ์ขายของอย่างจริงจังขอบคุณที่ทำให้ร้านแตก สอง วันติด อีกทั้งยังได้โพสต์สตอรี่ยอดขายจากการไลฟ์สด สอง วันได้ สอง ล้านบาท พร้อมข้อความขอบคุณ ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า ขอบคุณทุกคนมากจริงๆ สำหรับกำลังใจดีๆแบบนี้จะไม่มีวันลืมเลย แล้วเจอกันในไลฟ์ครั้งหน้า